สวัสดีด้วยครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บตัวนี้นะครับผมอย่างแรกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมโอเคครับก็ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บตรงนี้นะครับผมก็คือเว็บเหมือนที่เราเคยทำการสมัครไปตอนนั้นนะครับแล้วก็ได้ถอนให้ท่านผู้ชมนะครับหลายๆคนดูนะครับผมโอเคก็จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเราเข้าไปดูในเว็บกันเลยครับว่า มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็วันนี้มาอัปเดตกันถอนแล้วก็ผมก็ได้ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะไปครับไปเจอกันครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ โอเคครับพอเข้าสู่ปอปาครับก็เจอกับหน้านี้นะครับผม โอเคครับก็ นี่นะครับเรามาครั้งเราจะได้รับอยู่ที่ ห้า USDT ฟรีครับแต่ที่เราได้ทำการเติมเข้าไปนะครับผมนะสอง USDT นะครับก็จะเป็นเจ็ด USDT ครับแล้วก็วันนี้ครับพอเราทำการอัปเดตการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็สามารถลองไปดูได้นะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตาม subscribe พวกเราด้วยนะ โอเคครับผมก็ นั่นแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่อะไรนะครับผมนะว่าเป็นยังไงบ้างนะในส่วนของตรงนี้นะครับผม โอเคครับแล้วที่ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับที่เป็น VIP นะครับ VIP ก็จะมีนะ VIP หนึ่งครับ VIP สอง VIP สาม VIP สี่ VIP ห้าแล้วก็ VIP หกนะครับแล้วก็ VIP เจ็ดแล้วก็ VIP แปดแล้วก็เก้านะครับผมนะ ก็สามารถลองดูกันได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผม โอเคครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็รอดูเลยครับมีแปด เก้า VIP นะครับก็ ก็อะไรครับผม ก็โอเคครับ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ เราด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทีมนะครับอย่างที่บอกนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับผมนะ โอเคครับ ก็จะ ตรงนี้นะครับก็เป็นนี้ copy นะครับตรงนี้ก็จะตามนี้เลย โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นการที่แบบว่าเป็น VIP หนึ่ง VIP สอง VIP สาม VIP สี่ VIP ห้า VIP หก VIP เจ็ดนะครับอันนี้ก็ทำการซื้อนะครับผมนะแต่อันนี้ก็ได้อันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองดูตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น อะไรบ้างนะครับก็ ห้า USDT นะครับฟังกันต่างนะครับอยู่ที่ สอง USDT นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับผมมาฟังกันตามอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการช่อนะครับผมก็อัปเดตการช่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าอะไรของเรานะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นสลิปให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะว่ากดอัปเดตการถอนไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็จะตามนี้เลยนะครับค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆนะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวก็จะขึ้นสลิปให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากกดติดตามอีกหนึ่งรอบนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวขึ้นสลิปให้ตรงนี้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะก็ขึ้นสลิปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะครับขอโอเคนะครับผมสวัสดีครับ